สวัสดีค่ะ แฟนเพจ YouTube ของ KruNing นะคะ วันนี้ KruNing จะมาพูดเกี่ยวกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษานะคะ หรือแผนปฏิบัติการรายปีนั่นเองนะคะ แผนปฏิบัติการประจำปีนั่นเองนะคะ ในส่วนของส่วนประกอบของแผนนะคะ คร่าวๆเลยก็จะมีคำนำสารบัญนะคะ ตอนที่หนึ่งก็จะเป็นข้อมูลทั่วไป ตอนที่สองก็จะเป็น ในส่วนของทิศทาง ที่เราจะบริหารสถานศึกษาไปในทิศทางไหนนั่นเองนะคะ ตอนที่สามก็จะเป็นการวิเคราะห์สถานภาพของสถานศึกษาของเรานะคะ ตอนที่สี่ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดงบประมาณที่เราจะใช้บริหารจัดการในแต่ละปีนะคะ ซึ่งมันก็จะมีเกี่ยวกับ โครงการต่างๆนะคะ รวมทั้งโครงการประจำฝ่าย โครงการเสริม โครงการที่ส่งเสริมในด้านต่างๆนั่นเองนะคะ ก็จะมีรายละเอียดนะคะ ตอนที่ห้าจะเป็นการรายงานผล การปฏิบัติงานของเรานี่แหละนะคะ ประจำปีว่าเราจะรายงานผลในส่วนของอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นรายงานผลในส่วนของโครงการรายงานผลในส่วนของงบประมาณนะคะ ก็จะสรุปสั้นๆนะคะ ในส่วนตอนที่หกนะคะ ก็จะเป็นโครงการที่เราได้จัด ในแต่ละปีนะคะ เพราะฉะนั้น นี่ก็คือองค์ประกอบของแผนปฏิบัติการนะคะ ในแต่ละปีนั่นเองนะคะ เรามาดูในส่วนของ สารบัญก่อนนะคะว่าข้างในมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องแยกย่อยอะไรบ้างนะคะ เราก็จะมาดูก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ในส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นบทที่หนึ่งนะคะ ข้อมูลสภาพทั่วไปของโรงเรียนพระปริยัติธรรมเกียรติแก้ววิทยาของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ประวัติการก่อตั้งโรงเรียน หนึ่งจุดสอง สถานที่ตั้งของโรงเรียนนะคะ หนึ่งจุดสาม โครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนนะคะ หนึ่งจุดสี่ ข้อมูลเกี่ยวกับบุคลากร หนึ่งจุดห้า ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ หนึ่งจุดหก นะคะ ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับผู้เรียน เราก็จะมาดูในส่วนของบทที่หนึ่งก่อนนะคะ ค่ะ ก็ ในส่วนของบทที่หนึ่งนะคะ ในส่วนของสารบัญแล้วก็คำของบทที่หนึ่งเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะ เพื่อให้มันสอดคล้องกันเนาะ ข้อมูลสภาพทั่วไปของโรงเรียนพระปริยัติธรรมเกียรติแก้ววิทยานะคะ ก็จะได้นำเสนอ พอสังเขปนะคะ เพื่อให้ทุกฝ่ายได้ทราบเกี่ยวกับข้อมูลเบื้องต้นนะคะ KruNing ก็จะเลื่อนให้ดูคร่าวๆนะคะ ก็จะดูส่วนสถานที่ตั้งนะคะ แผนผัง โครงสร้างการบริหารนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับบุคลากร เกี่ยวกับสถานที่ เกี่ยวกับนักเรียนนะคะ ผลงานดีเด่น ก็การแข่งขันต่างๆนะคะ ก็คือผลงานของผู้เรียนนั่นแหละนะคะ หลักๆก็จะอยู่ที่ผลงานของผู้เรียนนะคะ แต่ละปีนะคะก็จะมีข้อมูลพวกนี้นะคะ การสอบต่างๆนะคะ การสอบบาลีสอบทำสนามหลวงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แต่ละปีก็จะมีข้อมูลอันนี้ อันนี้เป็นปีข้อมูลที่ใช้ย้อนหลังนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นแผนปฏิบัติการปีหกสิบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูล เอ่อเกี่ยวกับ สถิติ ที่นักเรียนไปแข่งขันหรือว่านักเรียนสอบบาลีสอบทำสนามหลวงอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลของปีห้าเก้านะคะ ก็คือนี่แหละนะคะ ก็คือองค์ประกอบของแผน ปี สรุปง่ายๆนะคะ มีทั้งหมดหกตอนด้วยกันนะคะ ใครสงสัยอะไรยังไงก็ถามได้นะคะ แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย